ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีแฟนคลับของ ศิลปินดาราที่หล่อเหลาเอาการทุกท่านในวันนี้นะฮะ ก็วันนี้รู้สึกว่า ไฟแรงมากนะ คือไม่ใช่ไฟนี่คือตัวผมนะไฟแรงมากนะ เอาสบายดีกันหรือเปล่าขอเสียงหน่อย นะครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับ 12 plus นะครับผมก็ต้องบอกว่า คนเยอะมากๆแล้ววันนี้คือเตรียมโชว์พิเศษมาฝากผู้ชมมากมายเลยนะฮะผมก็ เพลงเมื่อกี้คือเพลง ชื่นใจนะครับผมเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าผม รู้สึกผมอินมากเพลงต่อไป เพลงนี้ผม ไหนใครยังไม่มีแฟนบ้างขอดูมือหน่อยแล้ว เฮ้ยมั่วปะเนี่ย มั่วปะเนี่ย จริงเหรอ ก็เลยมีเวลามาหา นะใช่ไหม อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจเป็นธรรมดาครับผมก็ คนที่พอเราโสดมีเวลาให้ใครก็จะมีความรู้สึกว่าเราว่างเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหม นะ อย่างวันนี้นะฮะใครอยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้หมดเลย ถอดเสื้อครับ ผมว่าบรรยากาศตรงนี้นะฮะน่าอาบน้ำด้วยกันมากๆเลยนะฮะ ขอครีมอาบน้ำของ 12 plus ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะอาบน้ำโชว์ที่นี่เลยนะครับผม เอาวะ เพลงต่อไปเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆแล้วก็เหมาะกับบรรยากาศ สบายๆอบอุ่นอบอุ่น ร้อนๆแบบนี้มากๆนะครับเท่าที่รู้คือฉันรักเธอครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้
เธอที่ยังไงไม่รู้ เธอที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มานานแล้ว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ เธอที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน งมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้ใจ ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ
ขอเสียงคนมีความรักหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากนะฮะ อ่ะพร้อมกัน
ที่อยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
ขอบคุณมากครับผม เท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผม